ก็ต้อนรับ เทศกาลผีเลยนะครับนะดูว่าวันนี้ตลาดทองคำครับจะเป็นผีมาหลอกเราหรือเปล่านะครับนะจะสับขาหลอกแบบไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สวัสดีครับสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตแนวโน้มทองคำให้นะวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองห้าหกแปดนะครับเวลาอัดคลิปวันที่เวลา สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้านาทีนะครับก็แน่นอนนะครับวันนี้เป็นวันฮาโลวีนนะครับนะก็ต้อนรับ เทศกาลผีเลยนะครับนะดูว่าวันนี้ตลาดทองคำครับจะเป็นผีมาหลอกเราหรือเปล่านะครับนะจะสับขาหลอกแบบไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เอ่อเบื้องต้นนะครับก็ต้องบอกก่อนว่ามีข่าวดีแล้วนะครับว่าปัจจุบันนะครับทองคำได้เปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้น ระยะกลางเรียบร้อยนะครับและตอนนี้ก็ ทองคำเนี่ยได้ เป็นเทรนขาขึ้นสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงวันนี้เนี่ยนะครับจึงทำให้คาดการณ์ได้ว่าทองคำนะครับน่าจะ rebound กลับตัวขึ้นไปได้ ในช่วงแรกนะครับนะโอกาสที่จะ rebound กลับขึ้นไปเนี่ยมีสูงมากกว่าลงนะครับแต่ก็ประมาทไม่ได้ผมจึงอยากให้ นักลงทุนนะครับที่อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านนะครับจดตัวเลขเอาไว้แบบนี้ว่า ตอนนี้นะ เทรนขาลงระยะกลางนะครับมันจะสับขาหลอกอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะต้องหลุดลงต่ำกว่า สามพันเก้าร้อยสิบห้า เหรียญ จุดนี้แหละถึงจะเป็นจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางถ้าหลุดต่ำกว่าจุดนี้ได้นะครับเป็นอันว่า game over เลยนะครับสำหรับชาวดอยนะเพราะถ้าเกิดทองคำหลุดต่ำกว่า สามพันเก้าร้อยสิบห้า เหรียญได้ครับมันจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางอีกครั้งและแน่นอนครับทองคำจะมุ่งลงใต้ทันทีนะครับนะเพื่อจะไปทดสอบการเปลี่ยนเทรนขาลงระยะยาวซึ่งตอนนี้ครับจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะยาวครับอยู่ที่ตำแหน่งราคา สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะครับถ้าหลุดต่ำกว่า สามเก้าหนึ่งห้า กับ สามแปดเจ็ดศูนย์ ลงไปได้นะครับเป็นอันว่า ติดดอยของจริงนะครับเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะยาวครับทองคำปรับตัวลงไม่ต่ำกว่าห้าสิบเหรียญถึงหนึ่งร้อยเหรียญแน่นอนนะครับนะโอกาสที่จะ พอแตกมีสูงนะครับบอกเลยนะครับนะสำหรับคนที่ ไม่ได้วางแผน Money Management ไว้นะครับโอกาสจะแตกสูงนะครับนะฉะนั้นแล้วเนี่ยจับตามองที่สามเก้าหนึ่งห้ากับสามแปดเจ็ดศูนย์ให้ดีแล้วกันนะครับนะถ้าหลุดลงไปได้เนี่ยทุกอย่างเกมพลิกเลยแต่กลับกัน เนื่องจากว่ามันเพิ่งเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นสมบูรณ์จึงทำให้คาดว่าน่าจะมีแรง rebound หลอกล่อแมงเม่าขึ้นไปก่อนนะครับซึ่งเป้าหมายนะครับถ้าเกิดทองคำนะมันสามารถ rebound ผ่านด่านราคา สี่พันสิบหก เหรียญขึ้นไปได้นะครับสัญญาณซื้อระยะสั้นทำงานครับให้เปิดซื้อ buy หมดหน้าตักได้เลยนะครับนะเป้าหมายที่ สี่พันยี่สิบเจ็ด จนถึง สี่พันสามสิบ เหรียญ และถ้าเกิดผ่านด่าน สี่พันยี่สิบเจ็ด เหรียญขึ้นไปได้เปิดซื้อ buy อีกครับเป้าหมายอยู่ที่ สี่พันสามสิบหก ถึง สี่พันสามสิบแปด ถ้าผ่านด่าน สี่พันสามสิบหก ได้ให้เปิดซื้อ buy ขึ้นอีกครับปิดกำไรที่ประมาณ สี่พันสี่สิบสี่ ถึง สี่พันสี่สิบหก และถ้าเกิดผ่านด่าน สี่พันสี่สิบสี่ ขึ้นไปได้ซื้อตามอีกครับไปปิดกำไรที่ สี่พันห้าสิบสาม ถึง สี่พันห้าสิบห้า และสุดท้ายครับถ้าผ่านด่าน สี่พันห้าสิบสาม ได้เปิดซื้อ buy อีกครับเป้าหมายอยู่ที่ สี่พันห้าสิบแปด จนถึง สี่พันหกสิบ เหรียญนะครับฟลุกจริงๆครับจะไปจบที่ประมาณ สี่พันเจ็ดสิบ เหรียญนะครับ แต่ถ้าเกิดทองคำนะครับมันสามารถปรับตัวลงแล้วหลุดต่ำกว่า สามพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เหรียญลงไปได้นะครับอันเนี้ย ชาวดอยต้องระวังเลยนะเพราะถ้าหลุดต่ำกว่า สามพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เหรียญลงไปได้ครับทองคำอาจจะพลิกเกมเป็นขาลงระยะกลางได้เพราะเนื่องจากว่าด่านนี้ครับ สามเก้าหกสี่ เนี่ยมันเป็นจุดสตาร์ทของการเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางนะครับ หลุดต่ำกว่า สามเก้าหกสี่ ครับเสี่ยงเปิดขาย sell ลงมาได้ครับไปปิดกำไรที่ สามเก้าห้าสอง ถึง สามเก้าห้าสี่ นะครับและอาจจะไหลลงต่อได้ถึงประมาณ สามเก้าสี่หนึ่ง ถึง สามเก้าสี่สาม สุดท้ายที่คำนวณได้ครับต่ำสุดครับอยู่ที่ประมาณ สามเก้าสองแปด ถึง สามเก้าสามศูนย์ นะครับไม่ว่ายังไงก็ตามครับทองคำห้ามหลุดต่ำกว่า สามเก้าหนึ่งห้า เด็ดขาดเอ่อเด็ดขาดนะครับนะถ้ายังไม่หลุดต่ำกว่า สามเก้าหนึ่งห้า ครับทองคำยังฟื้นตัว rebound กลับขึ้นไปได้แต่ถ้าหลุดต่ำกว่า สามเก้าหนึ่งห้า ลงไปได้ครับปิดประตูตีแมวเลยครับนะไม่มีทางฟื้นแล้วนะครับสำหรับทองคำในเรื่องของ gold spot นะครับนะในส่วนของทองแท่งนะครับในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกแปด นะครับเวลาเที่ยงนะครับนะก็ บอกแบบนี้ก่อนว่าตอนนี้ สำหรับทองแท่งนะครับมันยังไม่มีสัญญาณกลับตัวเป็นขาขึ้นระยะกลางนะอาจจะเป็นเพราะด้วยค่าเงินบาทด้วยอะไรด้วยนะครับนะจึงยังไม่ปรับตัวขึ้นนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้น ระยะกลางนะครับอยู่ที่ตำแหน่งราคา หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ ถ้าเกิดผ่านด่าน หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทขึ้นไปได้นะครับทองคำถึงจะเป็นขาขึ้นเต็มตัวนะครับและบอกได้เลยว่าถ้าเกิดผ่านด่าน หกหมื่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทขึ้นไปได้นะครับนะทองคำเนี่ยนะครับก็มีโอกาสจะขึ้นไประดับประมาณ หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย จนถึง หกหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทได้เลยนะครับฟลุกจริงๆนะครับอาจจะไปได้ถึงระดับประมาณ หกหมื่นสองพันสามร้อย ถึง หกหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทต่อบาททองได้เลยนะครับแต่เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยมันยังไม่เปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางนะก็จึงมองได้ว่าทองคำเนี่ยยังมีโอกาสจะปรับตัวลงได้อยู่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับจะลงได้หรือไม่ได้ครับอยู่ที่ราคา หกหมื่นแปดร้อย บาทนะครับถ้าทองคำยังไม่หลุดต่ำกว่าราคา หกหมื่นแปดร้อย บาทนะครับให้นักลงทุนครับเสี่ยงเปิดซื้อบายขึ้นไปก่อนนะครับฉะนั้นแล้วคำถามที่ถามมาว่าตอนนี้ซื้อได้ไหมนะครับตราบใดที่ทองคำยังยืนเหนือ หกหมื่นแปดร้อย บาทซื้ออย่างเดียวนะครับไม่ต้องกลัวแต่ถ้าหลุดต่ำกว่า หกหมื่นแปดร้อย บาทลงมาได้อันเนี้ยต้องกลัวนะครับเพราะถ้าหลุดต่ำกว่า หกหมื่นแปดร้อย บาทลงมาได้ครับมันจะเกิดสัญญาณเทขายเซลล์นะซึ่งทองคำเนี่ยอาจจะไหลลงนะครับได้ถึงระดับ หกหมื่นห้าร้อย จนถึง หกหมื่นหกร้อย บาทต่อบาททองนะครับต่ำสุดที่คำนวณได้ครับทองคำอาจจะไหลลงถึงประมาณ หกหมื่นสองร้อย ถึง หกหมื่นสามร้อย บาทได้เลยนะครับฟลุกจริงๆครับต่ำสุดนะอาจจะไหล อ, อยู่ประมาณ หกหมื่น ถ้วน จนถึง หกหมื่นหนึ่งร้อย บาทนะครับนี่คือต่ำสุดที่คำนวณได้ในวันนี้นะก็หวังว่าจะไม่หลุดต่ำกว่า หกหมื่น แล้วนะครับถ้าหลุดต่ำกว่า หกหมื่น ได้นี่อันนี้คือเสียทรงเลยนะครับนะทองคำเนี่ยอาจจะไปไกลได้ถึงประมาณ ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ห้าหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทได้เลยนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามครับวันนี้ทองคำห้ามหลุดต่ำกว่า หกหมื่น บาทถ้วนนะครับนะโอเคทีนี้ถ้าเกิดมันยังยืนเหนือ หกหมื่นแปดร้อย บาทได้อยู่นะครับนะก็ซื้อไปก่อนเลยนะครับนะยังไงมีลุ้นแหละนะครับที่ หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย จนถึง หกหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทเนี่ยอันเนี้ยมีลุ้นแล้วนะครับนะถ้าผ่าน หกหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทขึ้นไปได้นะครับหรือว่าปิดตลาดสูงกว่า หกหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทขึ้นไปได้นะครับนะก็แปลว่าทองคำแท่งครับอนาคตสดใสนะครับนะก็ไปย้อนไปกันยาวๆเลยนะครับนะสูงสุดที่ผมให้นะถ้าจะเกิดมันขึ้นจริงๆนะครับนะ จนถึงอาทิตย์หน้าเนี่ยผมให้สูงสุดได้มาถึงประมาณ สองหมื่น อ่ะ หกหมื่นสองพันหกร้อย จนถึง หกหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทต่อบาททองได้เลยนะครับนะนี่คือสูงสุดที่คำนวณได้สำหรับทองแท่งนะทั้งนี้ทั้งนั้นครับวัดใจที่จุดจุดเดียวเลยครับนะ หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยประมาณนี้นะครับนะต้องผ่านขึ้นไปให้ได้เท่านั้นนะครับนะก็จบเพียงแค่นี้นะครับนะสำหรับทองแท่งนะทองแท่งดูง่ายครับมันไม่ซับซ้อนไม่เหมือน gold spot นะครับนะโอเคนะตามนั้นนะครับผมครับโอเคครับสวัสดีครับ